ท่านผู้อำนวยการสวทช.จันทวีศักดิ์นะครับ ท่าน ผู้อำนวยการ NECTEC Outgoing ใช่ไหมครับแล้วก็ท่าน Incoming ผู้อำนวยการ NECTEC ท่านผู้บริหารสวทช.และ NECTEC เพื่อนๆทั้งในภาครัฐแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมภาคเอกชน ที่รักและเคารพทุกท่าน เขาเตรียมสปีชให้ผมแต่คิดว่าเราเป็นเพื่อนกันคุยกันดีกว่านะครับ จริงๆวันนี้ก็เสมือนหนึ่งได้ กลับมา เยี่ยมบ้านแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในบรรยากาศที่ คุ้นเคยดีนะครับตั้งแต่สมัย เมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วที่ท่านศาสตราจารย์ ดร.ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ได้ recruit ผมฝากลูกชายช่วยไปเล่าต่อด้วยนะครับ recruit ผมเข้ามาทำงานในคณะกรรมการ IT แห่งชาตินะครับในฐานะผู้อำนวยการมาถึงวันนี้ ก็เพียงแต่ย้ายโต๊ะทำงานเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ใน มวลหมู่มิตรสหายแล้วก็ผู้ที่จะช่วยกันทำงานขับเคลื่อนประเทศโดยเฉพาะยิ่งทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะฮะซึ่ง NECTEC ก็ถือว่าเป็นพลังสำคัญของประเทศในรอบ 28 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมได้อ่านหลักการสั้นๆแล้วเนี่ยก็คิดว่า เรื่องของ Green Care กับ Smart Future นี่ก็น่าจะไปได้ดีนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันการที่ ผมจะ มา ร่วมเปิดงานในครั้งนี้เนี่ย keyword ที่ทาง NECTEC ได้เขียนไว้ ก็เป็นเรื่องนโยบายรัฐบาล ปัจจุบันอย่างแท้จริงก็คือ อย่าทำงานวิจัยขึ้นหิ้ง นะครับ แต่จะต้องทำงานวิจัยเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ก่อนที่จะมา ในเวทีนี้ท่านผู้บริหารก็ได้พาเยี่ยมชม หลายบูธด้วยกันข้างนอกก็เห็น ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าการประยุกต์ใช้ ผลงานวิจัยเนี่ย ได้สามารถที่จะ มีแนวที่จะไปสู่การ commercialize หรือการใช้ประโยชน์ ทั้งในส่วนที่เป็นข้อมูลคนไข้นะครับที่สามารถที่จะเอาให้ <coughs> ฝ่ายสาธารณสุขได้ใช้ประโยชน์ทั้งในส่วนของการบริหารจัดการการเลี้ยง สัตว์น้ำเช่นกุ้งนะครับซึ่งภาคเอกชนเองก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในแง่ของการวัดระดับคลอรีนก็ดีหรือในแง่ของการดูแพลงก์ตอนก็ดีนะครับก็ยกตัวอย่างมาเท่าที่เห็นเร็วๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะใช้เวลาตามโปรแกรมเขาให้เวลาผม5นาทีผมขออนุญาตสัก15นะครับขอความกรุณา เพราะว่ามาแล้วเสียค่าน้ำมันไปหลายบาทแล้วนะฮะต้องพูดให้คุ้มนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเรียนเสนอก็คือ อยากจะให้ท่าน เข้าใจว่ารัฐบาลนี้ ให้ความสำคัญทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมและการวิจัยสูงมากนะครับถ้าท่านได้ฟัง คำแถลงนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 12 กันยาที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้นะครับและข้อมูลของคำแถลงนโยบายก็ปรากฏอยู่ในเว็บมากมายนะครับก็ขอให้ท่านดูว่าใน 11 ด้านที่รัฐบาล ได้ปักธง ไว้ชัดเจนเนี่ย ด้านที่ 8 คือด้านที่พูดไว้ชัดเจนมากว่ารัฐบาลจะส่งเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมและการวิจัยอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ต้องย้ำสิ่งที่ผม ได้เชิญชวนตั้งแต่ต้นก็คือวิจัยแล้วขอให้ใช้ประโยชน์จริงนะครับณวันนี้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็มีหลายประการด้วยกันผมคงไม่มีเวลาที่จะชี้แจงหมดนะครับแต่จะขอ เล่าให้ฟังถึงเรื่องใหญ่ๆที่เรากำลังจะขับเคลื่อน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองก็เป็นวันแรกที่ผมได้เข้ากระทรวงแล้วก็ได้มอบนโยบายให้กับผู้บริหารกระทรวงวิทยาศาสตร์ไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับตอนนี้ก็ให้การบ้านกับผู้บริหารทุกหน่วยงานในกระทรวงวิทยาศาสตร์ให้ไป จัดทัพให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะยิ่ง การไปประมวลเอาโครงการต่างๆที่ได้คอมมิตงบประมาณปี 2558 นะครับที่เข้าใจว่าเมื่อวานผ่านสภาแล้วใช่ไหมครับผมเองไม่มีเวลาได้ติดตามเลยนะครับ เอาสิ่งที่ ตั้งเป้าจะทำเหล่านั้นเนี่ยแล้วแมปเข้ากับนโยบายรัฐบาลทั้ง 11 ข้อโดยเฉพาะยิ่งข้อ 8 นะครับให้เข้าที่เข้าทางแล้วเราจะเห็นว่าในปี 2558 เนี่ยจะเดินกันอย่างไรอันนี้ก็ในส่วนของกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็จะมีความชัดเจนตรงนั้น ก็จะมีเวิร์กช็อปกันในอาทิตย์หน้านะฮะแล้วก็จะสรุปผลเริ่มทำงานเลยนะครับตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางการของปี 58 ก็คือ 1 ตุลาคมนะครับ รัฐบาลนี้มีเวลาน้อย เป็นรัฐบาลในภาวะไม่ปกตินะครับ สิ่งที่เราจะต้องพยายามทำให้สังคมได้ประโยชน์ที่สุดมี 3 time frame ด้วยกันนะครับ ในระยะสั้นอาจจะเป็นตั้งแต่ day one ไปจนถึง 3 เดือนข้างหน้าเนี่ย เราจะต้องสร้างความชัดเจนว่าประเทศไทย ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยจะมีทิศทางก้าวไปทางไหน นะครับซึ่งตรงนี้อยากจะรบกวนท่านไปดูรายละเอียด ในเนื้อหาของคำแถลงนโยบายซึ่งผมสรุปสั้นๆสัก 2-3 นาทีอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในข้อ 8 จริงๆ ข้ออื่นๆ เช่นสาธารณสุขก็ดี ความมั่นคงก็ดี เรื่องของการศึกษาก็ดี ได้ฝังเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอยู่ในนั้นเต็มไปหมดนะครับ อย่างไรก็ตามตัวที่จะเป็น flagship ชัดๆนะครับของกระบวนการที่เราจะผลักดันงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี <coughs> และนวัตกรรมวทนในที่นี้เนี่ยก็มี 4-5 ด้านที่สำคัญด้วยกันนะครับ ด้านที่ 1 <coughs> จริงๆ กระทรวงวิทยาศาสตร์ สวทช สวทน รวมทั้งหลายหน่วยงาน ก็ได้ advocate มาหลายปีแล้ว <coughs> ก็คือทำอย่างไรระดับการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาของประเทศไทยจะขยับขึ้นจากปัจจุบัน 0.37% ของ GDP เป็น 1% ผมไม่ได้บอกว่าปี 58 เราจะทำให้ถึง 1% นะครับ เพราะว่า เวลาก็ได้ล่วงเลยมา การจัดทำงบประมาณก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้ว แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย 1% นี่ก็จะเป็นตัวเลขหลักนะครับที่เราจะพยายามดันการลงทุนไม่เพียงเฉพาะของภาครัฐเท่านั้น แต่ภาคเอกชนด้วย ให้สามารถที่จะผนึกกำลังกัน อันนี้สำคัญนะครับ ผนึกกำลังกัน เพราะลำพังภาครัฐโดดๆหรือเอกชนโดดๆทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นต้องร่วมมือกันในช่วง transition นี้ เพื่อที่จะนำไปสู่ 1% ในที่สุด ส่วนจะต้องใช้เวลา กี่มากน้อย อันนี้ก็เป็น อัตราเร่งที่เราจะพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยกำหนดเป็นพื้นฐานไว้แล้วว่าจับมือกันแล้วภาคเอกชนหวังว่าจะลงทุนมากขึ้น ซึ่งอยู่ดีๆจะบอกให้ท่านไปลงทุนมากขึ้นก็คงลำบาก เพราะนั้นเราก็เตรียมแพ็กเกจ หลายแพ็กเกจไว้รองรับท่านยกตัวอย่างเช่น ท่านคงจะต้องการแรงจูงใจทางภาษีนะครับ เพราะนั้น จากนี้ไปเราก็จะพยายามผลักดันเพื่อที่จะให้กระทรวงการคลัง สามารถที่จะยกระดับการหักภาษีลดหย่อน ถ้าหากท่านทำวิจัยเนี่ยจากปัจจุบัน 200% เป็น 300% นะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการแรกๆที่เราจะพยายามประสานให้เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันภาคเอกชนผมก็เข้าใจว่าหลายแห่งก็เริ่มตื่นตัวที่อยากจะตั้งศูนย์วิจัย เราก็จะพยายามเอื้ออำนวยนะครับ เพราะเราเข้าใจดีว่าท่านหานักวิจัยลำบากมากนะครับ นักวิจัยอยู่ที่ไหนก็อยู่ในห้องนี้เยอะแยะเลยนะครับ ถามว่าท่านไปได้ไหมก็ไปยากนิดหนึ่งเพราะท่านเป็นคนของภาครัฐนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอาจารย์มหาวิทยาลัยก็จะติดอยู่กับระบบมาก เราก็จะพยายามจัดทำให้เป็นนโยบายนะครับ เพื่อที่จะเอื้ออำนวยให้คนของภาครัฐจะเป็นอาจารย์จะเป็นนักวิจัยก็แล้วแต่สามารถที่จะไปทำงานกับเอกชนได้อย่างเต็มที่ยืดอกออกไปเลยครับ ไม่ต้องหลบออกไปนะครับ นับเป็นเครดิต นับเป็นผลงานของท่านนะครับ ถ้าท่านปฏิบัติราชการก็ถือว่าท่านไปทำงานให้กับราชการ ถึงแม้ว่าท่านจะไปช่วยทำให้เอกชนมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านติดทุนเราก็จะพยายามเอื้อให้ท่านถือเป็นการใช้ทุนไปในตัวในระหว่างที่ไปทำ และท่านทำงานเสร็จแล้วกลับเข้าที่จะเป็นมหาวิทยาลัยหรือสวทชหรืออะไรก็ตาม ก็ให้ถือว่าผลงานที่ท่านทำ ถ้าหากเขา Verify มาว่ามันได้ประโยชน์จริงนะครับก็เอามาเคลมเป็นผลงานได้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นทั้งภาษีก็ดีทั้งเรื่องคนก็ดีก็จะเป็นสิ่งที่เอกชน จะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการลงทุน ใน การวิจัยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเราคงจะต้องจัดระบบ ของ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในบางลักษณะที่เป็นเชิงโครงสร้างกันใหม่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะต้อง หารือ ข้ามหน่วยงานเยอะนะครับท่านนายกรัฐมนตรีมีความประสงค์อย่างแรงกล้าที่จะให้ทุกกระทรวงทำงานร่วมกัน เนื่องจากเราไม่ใช่พรรคการเมืองเพราะฉะนั้นไม่มีการที่ว่ากระทรวงนี้พรรคนี้กระทรวงโน้นพรรคโน้นนะครับเราเป็นพรรคเดียวกันคือพรรคประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่แต่ละกระทรวงสามารถจะจับมือทำงานร่วมกันได้ณขณะนี้ผมก็ได้มีความริเริ่มที่จะจับมือกับหลายกระทรวงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขแม้กระทั่งกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงวัฒนธรรมเป็นต้นนะครับเป็นโอกาสอย่างยิ่งที่เราจะได้ทำงานร่วมกัน เรื่องของงบประมาณก็เช่นเดียวกันนะครับเราคงจะได้หารือกับรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งสำนักงบประมาณว่าทำอย่างไรระบบการจัดสรรงบประมาณไม่เพียงแค่กระทรวงวิทยาศาสตร์เท่านั้นมหาวิทยาลัยก็ดีสถาบันวิจัยก็ดีถึงจะมีความยั่งยืนแล้วก็เห็นผลนะครับโดยพยายามปลดล็อกของการที่เราได้รับการจัดสรรงบประมาณเป็นรายปีนะครับให้เป็นการจัดสรรงบประมาณเชิงยุทธศาสตร์นะฮะซึ่งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเราก็ทราบดีอยู่แล้วหลายเรื่องเป็นเรื่องที่เราต้องใช้เวลามากกว่า1ปีเพราะนั้น commitment ในเชิงเป้าหมาย น่าจะสำคัญกว่า commitment รายปีเป็นต้นนะครับ ส่วนที่2ก็คือเรื่องกำลังคนนะครับหนีไม่พ้นที่เราจะต้อง address เรื่องนี้ถึงแม้เราจะไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการณวันนี้ทุกคนเข้าใจกันดีแล้วว่ากำลังคนเป็นเรื่องของทุกกระทรวงนะครับ ถ้าท่านดูนโยบายก็จะเห็นได้ชัดว่าหลายอย่างที่เราได้ริเริ่มกันมาแล้วในระดับหนึ่งนะฮะก็จะได้รับการสานต่อ Keyword ก็คือ STEM Education Science Technology Engineering Mathematics นะครับซึ่งเรามีความอ่อนแอลงไปเยอะต้อง เอากลับขึ้นมาให้ได้นะครับซึ่ง STEM Education คงไม่ได้หมายถึงการพัฒนาขีดความสามารถทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในระบบการศึกษาเท่านั้นแต่มันจะเลยไปถึง STEM Workforce ด้วยนะครับ เรื่องของ Talent Mobility ผมได้เรียนให้ทราบแล้วก็จะเป็นนโยบายรัฐบาลในที่สุดนะครับเรื่องของ Work Integrated Learning ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะผลักดันนะครับซึ่งก็จะมี มากกว่าสหกิจศึกษานะครับซึ่งก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไปจนถึงเรื่องของการ ตอบสนองต่อความขาดแคลนกำลังคนในภาคการผลิตนะครับอันนี้ก็คงจะได้จับมือกับผู้ผลิตทั้งหลายจะเป็นสกอ.จะเป็นสถาบันวิจัยก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีหลายเรื่องที่ผมคิดว่าเราจะสามารถผลักดันได้ในระยะเวลาที่ไม่มากนักนะครับ ก็ขอเรียนเพิ่มเติมว่า เมื่อกี้พูดเรื่องระยะสั้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือประมาณสัก3เดือน ท่านนายกรัฐมนตรีต้องการให้ทุกกระทรวงเนี่ยรายงานผลงานทุกไตรมาส นะครับเพราะนั้นก็เป็นความท้าทายผมก็คิดว่าเวลานอนผมก็จะน้อยลงไปตามลำดับนะครับแต่ก็คิดว่าจะเฉลี่ยเวลานอนน้อยลงให้กับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ท่านอาจารย์พันศักดิ์ไปด้วยนะครับต้องช่วยกันทำงานนะฮะ การทำงานร่วมกันเป็นเรื่องสำคัญมากณวันนี้ต้องบูรณาการกันอย่างรุนแรงเข้มข้นเลยนะครับ ระยะสั้นก็อย่างที่ว่าระยะกลางเนี่ย time <coughs> frame ก็คือ1ปี1ปีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนอกเหนือจากเรื่องทำเร็วทำจริง แล้วท่านก็ยังได้บอกว่าทำให้เห็นผลสัมฤทธิ์ในปี58อันนี้คือ1ปี 1ปีนี้สิ่งที่เราจะขับเคลื่อนได้เราก็จะขับเคลื่อนอย่างที่ผมเรียนตัวอย่างบางตัวอย่างให้ท่านทราบแล้ว แต่หลายอย่างมันคงจะทำไม่สำเร็จอันนี้ต้องยอมรับกันตั้งแต่ต้นนะครับเช่นจะขับเคลื่อน 1% นี่1ปีก็คงไม่ทันนะครับอย่างไรก็ตาม1ปีนี้ก็ยังเป็นโอกาสที่เราจะสามารถทำอะไรบางอย่างที่จะเป็นการวางรากฐานให้รัฐบาลต่อๆไปสามารถที่จะสานต่อได้ บางอย่างอาจจะเป็นเรื่องการตรากฎหมายขึ้นมาเพื่อเอื้อทำให้วิทยาศาสตร์สามารถเดินต่อไปได้ บางอย่างอาจจะเป็นเรื่องการบูรณาการการทำงานร่วมกันของหลายหน่วยงานหลายกระทรวงเข้าด้วยกันเพื่อที่จะทำให้ความซับซ้อนลดลงแล้วก็เกิดพลังในความร่วมมือนี้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น1ปีมีความหมายทั้งในเรื่องผลสัมฤทธิ์แล้วก็ในเรื่องการวางรากฐานระยะยาว ส่วนระยะต่อไปก็คือระยะยาวนะฮะระยะยาวก็จะเป็น5ปี10ปีหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่การวางรากฐานในปี58จะเป็นเรื่องสำคัญที่จะเป็นลมส่งทำให้การทำงานของรัฐบาลชุดต่อๆไปเนี่ยสามารถที่จะมีระบบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งในนโยบายที่ชัดเจนก็คือเรื่องของ Mega Project หรือโครงการขนาดใหญ่นะครับ ก็มีความชัดเจนว่าที่ผ่านมา <coughs> Mega Project ไม่ได้รับการ สร้างเงื่อนไข ที่จะผูกให้ระหว่างที่เราลงทุนด้วยเม็ดเงินมหาศาล ในโครงการใหญ่ๆทั้งหลายณวันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ก็คือระบบรางการบริหารจัดการน้ำการลงทุนทางด้านพลังงานทั้งหลายณวันนี้เราก็จะพยายามผูกเงื่อนไขเพื่อที่จะทำให้ เม็ดเงินเหล่านั้นสามารถที่จะเอามาพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศไทยไปพร้อมๆกัน บางอย่างเราอาจจะทำได้ไม่ดีนักเนื่องจากเราขาดคนขาดความเชี่ยวชาญเราก็จะสร้างพื้นฐานไว้เช่นระบบรางเป็นต้นนะครับณวันนี้ก็จะได้หารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเรื่องของการเตรียมกำลังคนแล้วก็เตรียมเทคโนโลยีนะครับในส่วนที่เราพอจะทำได้พอจะสนับสนุนรัฐบาลได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่จะทำให้ generate ตลาดทางด้านวทนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือแรงจูงใจนะครับผมได้เรียนเรื่องภาษี 200-300% ไปแล้วนะฮะซึ่งจะผลักดันต่อ แรงจูงใจอย่างอื่นที่เราน่าจะทำได้ยกตัวอย่างเช่นเนื่องจากที่นี่เป็น NECTEC สวทช.เนี่ยโครงการในการสนับสนุน SME นะฮะซึ่งเราก็ทราบดี ได้มีการประกาศว่า SME เป็นวาระแห่งชาติเนี่ย จากมุมของวทน.ก็คงจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการยกระดับ productivity ของ SME โดยใช้เทคโนโลยีโดยจะเป็นเทคโนโลยีระดับไหนก็แล้วแต่นะครับที่มันเหมาะสมกับ SME อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีการให้การสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีอย่างเต็มที่นะครับ เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานวทน.อันนี้ก็อาจจะเป็นคำศัพท์ใหม่ของหลายๆท่านนะครับ เพราะที่ผ่านมาเราก็ได้ยินโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นถนนทางด่วนรถไฟ ท่าอากาศยานอย่างนี้เป็นต้นนะครับณวันนี้เราก็จะเริ่ม ที่จะ ทำให้โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญโดยเฉพาะยิ่งในสิ่งที่ภาคเอกชนมีความต้องการสูง เช่นอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการ testing lab ต้องการ lab มาตรฐานต้องการมาตรวิทยา ต้องการ เทคโนโลยีในระดับสูงเช่นซินโครตรอนนะฮะเพื่อที่จะมาช่วยทำให้เอกชนมีขีดความสามารถในการแข่งขันมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนเช่นเดียวกันนะฮะ ช่วง 3 เดือนแรกก็จะ critical มากสำหรับการจัดทัพแล้วก็ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆที่ผมยกขึ้นมาโดยสังเขปนะครับมาให้ท่านฟังนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะไม่รบกวนเวลาท่านมากไปกว่านี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีชื่นชมกับ NECTEC ซึ่งมีส่วนสำคัญในการช่วยประเทศทั้งในส่วนของการแก้ไขปัญหาฉุกเฉินต่างๆรวมทั้งการวิจัยและพัฒนาเพื่อที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อภาคเศรษฐกิจและภาคสังคม เป็นอย่างมากและขอให้สร้างความเข้มข้นในการใช้งานวิจัยเพื่อสนับสนุน การใช้ประโยชน์มากๆนะครับไม่ได้ละทิ้ง Basic Research หรือ Foundation Research แต่ผมจะใช้คำว่าถ้าจะทำ Basic Research ก็ให้ทำ Basic Research ในส่วนที่จะสนับสนุนการใช้ประโยชน์ นะครับมากกว่า Basic แบบลอยๆซึ่งอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุน เชิงทรัพยากรนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้ววันหลังก็คงจะคลี่คลายทำให้เกิด Basic Research ขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ณวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งต้องพิสูจน์ให้รัฐบาลและสังคมได้เห็นว่างานวิจัยของเราเป็นงานวิจัยที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง นะครับแล้วก็ขอฝากว่า NECTEC สวทช.
ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในกระทรวงวิทยาศาสตร์เอง และภายนอกกระทรวงวิทยาศาสตร์ และโดยเฉพาะยิ่งกับภาคเอกชน นะฮะและภาคประชาสังคมอาจจะเป็น demand ที่เยอะสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอยู่ในวิสัย เพราะว่า NECTEC สวทช ก็เต็มไปด้วยคนเก่งนะครับ เรากำลังงัดเอาศักยภาพของคนเก่งของ NECTEC สวทช ออกมาใช้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทำให้โอกาสของประเทศณวันนี้ได้รับการตอบสนองด้วยความเข้มแข็งของพวกเราเอง ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีกับ NECTEC สวทช อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอเปิดงาน ประชุมวิชาการและนิทรรศการ NECTEC ประจำปี 2557 ขอบคุณครับ
ครับผมขอกราบขอบพระคุณดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์